ปวดข้อเข่าแล้วก็บวมขาบวมทั้งสองข้าง
ค่ะบวมทั้งสองข้างนะคะ
อ่า
แล้วก็เอ่อใช้ชีวิตแบบทรมานมากใช่ไหมคะ ตอนที่ปวดเนี่ย
โอ้ปวด ปวดข้อเข่าปวด ปวด ปวดบอกไม่ถูกเลยครับ ปวดมันคล้ายๆมันเส้นเอ็นเสื่อมแบบเส้นเอ็นอักเสบอะเดินแล้วมันดังกุบกับแบบ
ค่ะ อืมเดินได้ยิน
เดินมันขามัน แล้วมันเดินแบบเดินไม่ถนัดนะ
ค่ะ เดินไม่ถนัดมีอาการปวดเนาะเวลาเดินแล้วก็เดินมีเสียงก๊อบแก๊บ
ครับเดินแล้วปวด อ่าก๊อบแก๊บด้วย
ก๊อบแก๊บนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นมากี่ปีคะ
โอ้ประมาณสักหกเจ็ดปีแล้วครับ
หกเจ็ดปีมาแล้วนะคะเคย
ที่ที่เป็นจริงๆนี่สองปี
สองปีที่เป็นหนักมากๆอืม
หนักที่สุดแล้วสองปีใช่ยาอะไรก็กินมามาทุกอย่างแล้วมันทีนี้ก็ลองดูมั้งอะแบบ
ค่ะ
ก็กินยาแบบว่านู่นดีนี่ดีก็กินกินมันก็กินไปมันก็ให้แบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นแป๊บเดียวก็เป็นเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าหลังจากที่สนใจเอ่อผลิตภัณฑ์ดีบูลก็ได้สั่งมาทานเนาะ แล้วหลังทานล่ะคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
ตั้งทานแล้วที่ข้าบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบไอ้ข้าที่ว่ามันเป็นหนักๆสองครั้งอีกครั้งหนึ่งครับแบบบรรเทาประทับใจนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบมันไม่เหมือนกินอาหารเสริมตัวอื่นนะ
ค่ะ
ไอ้ดีบูนเนี้ยพอเรากินมันชงมันชงมันเป็นยังพงอะ
ก็เรียกได้ว่าตัวนี้เวลาเราทานเข้าไปแล้ว คือเปรียบเทียบว่าสุขภาพเราดีขึ้น
ดีดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะ
แล้วก็ไอ้ไอ้ค่าบวมค่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยทีแรกมันดังมากเลย
ค่ะ อะฮะ อะฮะ ตอนนี้คือ
มันน้อย
อาน้อย
ค่าบวมแล้วถ้าถ้านั่งจริงมันมันยุบเลยนะค่าตอนนั้นมันบวม
อ๋อ ค่ะ เมื่อก่อนขาบวมมาก
เอ่อโอ้โหบวมมากนะ
ตอนนี้คือยุบแล้ว
ยุบ